สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge
ใหม่ จี พี เอ็กซ์ Legend สองห้าศูนย์ Twin Mark ทรี The Legend Forever
สวัสดีนะครับ พบกับรายการ GreatBiker Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยทางเราต้องขอขอบคุณทาง จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยครับ ทาง จี พี เอ็กซ์ นะครับ มีโปรแรงส่งท้ายปีของรถในรุ่น Legend สองห้าศูนย์ Twin เพียงจองรถ Legend สองห้าศูนย์ Twin ทางออนไลน์นะครับ รับ Gift Voucher ส่วนลด ห้าพัน บาท แล้วก็มีการรับประกันเครื่องยนต์นานถึง สาม ปีหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ โดยโปรโมชั่นนี้จะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นี้ โดยสามารถจองรถได้ที่ทาง booking dot g p x thailand dot com ครับ โดยตัวรถ Legend สองห้าศูนย์ Twin นั้น จะเป็นรถคลาสสิกเรโทรสุดคูลนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สอง สูบ พิกัด สองร้อยห้าสิบ ซีซี จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด จี พี เอ็กซ์ เอฟ ไอ นะครับ ตอบโจทย์การเดินทางในชีวิตประจำวัน และเสริมความเท่ที่มาพร้อมความปลอดภัยด้วยดิสเบรกหน้าคู่ครับ เอาละครับ กลับเข้ามาสู่หัวข้อที่เราจะมา talk กันในครั้งนี้นะครับ ทางค่าย Honda นะครับ เพิ่งจะมีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง เอส เอช หนึ่งหกศูนย์ ไอ ในแนวสกูตเตอร์ที่ประเทศเวียดนามเป็นที่แรกอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับ โดยมันได้รับการอัปเกรดเครื่องยนต์มาเป็นพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี แบบ อี เอส วี Plus เช่นเดียวกันกับ พี ซี เอ็กซ์ เอ ดี วี และก็คลิกรุ่นใหม่นั่นเอง ตัวรถคันนี้นะครับจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ต่างๆ อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอช เอส ที ซี ป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส เรือนไมล์จะเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ ระบบไฟแบบ แอล อี ดี รอบคัน พร้อมกับช่องชาร์จ ยู เอส บี นะครับ ทำให้ตัวรถนั้นมีทั้งความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการใช้งานอย่างเต็มที่ และที่สำคัญเลยก็คือตัวรถนั้นจะสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน My Honda ได้ด้วยครับ โดยจะแสดงข้อมูลต่างๆของตัวรถอย่างละเอียด ทางด้านของกำลังเครื่องยนต์นั้นจะมาในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี แบบ หนึ่ง สูบนะครับ มีการระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ เครื่องยนต์จะเป็นแบบ Single Overhead Camshaft นะครับ สี่ วาล์ว ให้แรงม้าสูงสุด สิบหกจุดหก แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด สิบสี่จุดแปด นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที ระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะเป็นแบบ telescopic ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบสปริงครับ อย่างไรก็ตามนะครับ รถรุ่นนี้ก็ยังถือว่าไม่มีแผนการทำตลาดในประเทศไทยแต่อย่างใด เพราะว่าเมื่อก่อนมีการเคยเอารหัส เอส เอส นะครับมาทำตลาดแล้ว แต่ว่าไม่ได้รับกระแสการตอบรับที่ดีเท่าที่ควร เราจะต้องมารอดูกันต่อไปครับว่าในอนาคตเนี่ยทาง Honda ประเทศไทยจะมีการเปลี่ยนใจหรือว่ามีแผนงานใหม่ที่จะนำรถรุ่นนี้เข้ามาทำตลาดด้วยหรือไม่ แต่ว่าใครที่อยากได้รถใน ซี ซี เท่ากันที่จาก Honda ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าจะมีรถอย่าง Click หนึ่งหกศูนย์ แล้วก็ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ที่ทำตลาดในประเทศไทยเรากันแล้วครับ ก็สามารถเลือกมาใช้งานตามความต้องการได้เลยครับ สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทาง จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge นะครับ ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยครับ แล้วพบกับรายการ GreatBiker Talk กันได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge